สวัสดีครับ อยู่กับ Mitsubishi นะครับ วันนี้พี่น้องทุกท่านนะครับ เป็น Mitsubishi ปีประมาณ 2015 นะครับ ตอนเดียวเรามาติดตั้งนะครับ จอ Android ขนาด 10 นิ้วนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าหน้าจอ Android ใหญ่ขนาด 10 นิ้วนี่เป็นยังไงนะครับ
ครับแป๊บนึงนะพี่
นี่ครับ หน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะฮะ ลงใน Mitsubishi All New Triton นะครับ ปีประมาณ 2015 นะครับ เป็นหน้าจอใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ก็หน้าจอหลักๆ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ มีให้เล่นกันครบครันเลยนะครับ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มี YouTube นะครับ YouTube ก็ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มไว้ด้วยนะครับ เนี่ยช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในช่องนะครับ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับ ก็ครบครันครับ เช็คแอปพลิเคชันได้นะครับ เปิดอะไรอยู่นะฮะ สามารถปัดปิดได้เลยนะครับ ใน YouTube นี่ก็เล่นง่ายๆครับ เราแชร์สัญญาณ Hotspot นะครับ ก็เล่นได้เลยนะครับ back ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าค้นหาเพลงดังดูนะฮะเพลงดังนะครับ
โอนเข้าไปแล้วเนาะ
ครับ เนี่ยเรียบร้อยเลยครับ เล่น YouTube ได้เลยนะครับ เราชอบเพลงอะไรก็ลองฟังดูนะครับนะฮะเพลงดังนะครับ เล่นได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้ครับ เชื่อมต่อกล้องหน้าได้กล้องหลังได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะอัปเดตในอนาคตนะครับ อัประบบได้ด้วยนะฮะตัวนี้ครบครันเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ มีแอดมินคอยตอบตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับใน Facebook Fanpage นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราตอบตลอดเลยนะฮะ24 ชั่วโมงนะฮะทักกันเข้ามาได้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ